สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับ อี พี นี้ค่ะนัดพามาชมโครงการแสนสุขทาวน์สองค่ะทำเลดีมากๆเลยค่ะการเดินทางเข้าออกได้หลากหลายเส้นทางเลยค่ะสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะกับรักษาความปลอดภัยรปภยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะตามนัดเข้าไปชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับ อี พี นี้ค่ะนัดพามาชมโครงการแสนสุขทาวน์สองค่ะพัทยาเนินทับหวานค่ะซึ่งโครงการนี้ค่ะทำเลดีมากๆเลยค่ะการเดินทางเข้าออกได้หลากหลายเส้นทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นค่ะเชื่อมต่อไปแยกนาเกลือถนนมอเตอร์เวย์ถนนห้วยใหญ่ค่ะรวมถึงค่ะสถานที่ใกล้เคียงนะคะกับห้างสรรพสินค้าอย่างเทสโก้โลตัสพัทยาค่ะและโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานะคะและนอกจากนี้แล้วค่ะสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะกับรักษาความปลอดภัยรปภยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะและสวนสาธารณะของโครงการนั่นเองค่ะเดี๋ยวเข้าไปชมกันค่ะว่าภายในบ้านจะเป็นแบบไหนตามนัดเข้าไปชมเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะนัทก็อยู่ในบ้านเลขที่ หนึ่งห้าหกทับห้าห้า ค่ะเป็นรูปแบบทาวน์โฮมสองชั้นนะคะขนาดพื้นที่ สิบแปดจุดสามศูนย์ ตารางวาค่ะบริเวณด้านหน้าบ้านนะคะสามารถจอดรถได้หนึ่งคันค่ะแล้วก็มีพื้นที่เหลือค่ะสามารถวางของหรือว่าเก็บของเพิ่มเติมได้เลยค่ะเดินเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะสำหรับค่ะบ้านนี้จะเป็นรูปแบบบ้านเปล่าค่ะวางเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นค่ะโซฟาโต๊ะกลางชั้นวางทีวีตู้โชว์นะคะและค่ะเชื่อมต่อไปบริเวณหลังบ้านค่ะที่สามารถค่ะวางโต๊ะอาหารได้ สองถึงสี่ ที่นั่งค่ะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะมีเคาน์เตอร์ครัวเปิดค่ะที่สามารถทำอาหารได้ทั้งครัวไทยหรือว่าครัวฝรั่งเลยค่ะรวมถึงนะคะบริเวณหลังบ้านค่ะจะทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้อีกด้วยค่ะบริเวณชั้นหนึ่งนี้นะคะมีหนึ่งห้องน้ำค่ะมาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันพร้อมกับอาบน้ำได้ด้วยค่ะรวมถึงนะคะสำหรับค่ะใต้บันไดนะคะก็จะมีห้องเก็บของสามารถเก็บของเพิ่มเติมได้เลยค่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูบริเวณชั้นสองกันต่อเลยค่ะ เดินขึ้นมาบริเวณชั้นสองค่ะสำหรับชั้นสองนะคะก็จะมีทั้งหมดสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำค่ะมีห้องนอนแรกนะคะจะเป็นบริเวณหลังบ้านค่ะจะเป็นขนาดพื้นที่กำลังดีเลยค่ะทำเป็นห้องนอนนะคะสำหรับน้องๆหนูๆค่ะหรือว่าห้องทำงานห้องแต่งตัวก็ได้ค่ะและนะคะยังมาพร้อมค่ะกับหน้าต่างค่ะที่สามารถเปิดรับลมแล้วก็ทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกด้วยค่ะและสำหรับชั้นสองนะคะมีหนึ่งห้องน้ำค่ะที่เป็นบริเวณส่วนกลางค่ะมาพร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันแยกโซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจนค่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ห้อง master bedroom ค่ะ เดินเข้ามาในห้อง Master Bedroom ค่ะ จะอยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ห้องขนาดกว้างเลยค่ะ สามารถนะคะวางเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงขนาด King Size โต๊ะข้างเตียงค่ะ หรือว่าจะเป็นตู้โชว์นะคะ รวมถึงโต๊ะเครื่องแป้งได้แบบสบายๆเลยค่ะ และสำหรับห้องนี้นะคะ เชื่อมต่อไปยังระเบียงค่ะ ที่สามารถนะคะออกไปมองเห็นวิวของรอบโครงการหรือว่าบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วค่ะสำหรับห้อง Master Bedroom ค่ะยังเชื่อมต่อนะคะไปยังห้องน้ำส่วนกลางได้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปโครงการแสนสุขทาวน์สอง เริ่มต้นง่ายๆที่โลตัสโกเฟรชหนองไม้แก่น มุ่งหน้าเข้าถนนสุขุมวิทตรงไปประมาณ หนึ่งร้อย เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยหนองไม้แก่น แปด เข้าไปประมาณ หนึ่งร้อย เมตร โครงการแสนสุขทาวน์สองจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ สามารถนะคะเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมและพูดคุยกันได้ค่ะ ถึง สาม ช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ค่ะ และอย่าลืมค่ะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอย่างบ้านบ้านแอปพลิเคชันค่ะ ที่รวบรวมทรัพย์พร้อมขายถึง สามพัน รายการนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะ ชอบทำเลไหนหรือว่ามีงบประมาณเท่าไหร่สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ และสามารถค่ะนัดชมสถานที่จริงได้แบบฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายคลิกได้เลยผ่านบ้านบ้านแอปพลิเคชันค่ะสำหรับ อี พี นี้หมดเวลาของนัดแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บาร์นี่ช่วยได้